เอ๊ะ มันจะลงต่อไหมวะ หรือเด้งวะ รออีกนิดละกัน สุดท้ายกราฟวิ่งขึ้นแรง แล้วมึงได้แต่มอง มือสั่น แต่ใจชา
โว้ยรู้งี้เข้าตอนนั้นก็กำไรแล้ว แต่พอถึงออเดอร์ถัดไป มึงก็พูดคำเดิม ขอรอดูอีกนิด มันคือวงจรของกลัวพลาด แต่ก็พลาดอยู่ดี
ใน Market Wizards มีเทรดเดอร์คนหนึ่งพูดไว้ว่า "You can't wait for perfect. The market reward the doer, not the dreamer." ตลาดไม่ให้รางวัลกับคนฝัน แต่ให้รางวัลกับคนลงมือ
มึงอยากเข้าออเดอร์แบบเทพ อยากให้จังหวะมันเป๊ะทุกจุด แต่ความจริงคือไม่มีใครรู้จุดที่ดีที่สุดจนมันผ่านไปแล้ว
เทรดเดอร์เก่งๆ เขาไม่รอให้แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เขารู้ว่าตลาดให้แค่โอกาสไม่ได้ให้ความมั่นใจ เลยเข้าตามแผนไม่ใช่ตามอารมณ์
มึงอยากเข้าจังหวะเทพใช่ไหม สุดท้ายได้จังหวะเหี้ยสุดๆ เพราะมัวแต่รอให้ฟ้าเปิดก่อนเข้าตลาด ตลาดแม่งไม่ใช่วัด จะรอให้มีแสงลงมาก่อนค่อยเทรดไม่ได้
ไอ้คำว่า perfect entry คือภาพลวงตา เพราะต่อให้เข้าถูกสุด มึงก็ออกพลาดได้อยู่ดี สิ่งที่ชนะคือระบบ ไม่ใช่จังหวะ
ในหนังสือ Market Wizards มีตอนที่ Paul Tudor Jones พูดว่า "Don't focus on making money, focus on protecting what you have." เขาไม่ได้รอจังหวะ perfect เขารอจังหวะที่มีโอกาสจริง
เข้าตามแผน เพราะโอกาสที่ดีที่สุดคือ ตอนที่มึงพร้อมจะทำไม่ใช่ตอนที่มึงมั่นใจที่สุด
อย่ารอให้ตลาดมอบจังหวะสมบูรณ์แบบ เพราะคนที่รอแพ้ให้กับคนที่เริ่มเสมอ และถ้ามึงอยากเข้าใจจิตใจเทรดเดอร์ระดับโลก ลองเปิด Market Wizards ดูสิ หนังสือเล่มนี้แม่งสอนชีวิตมากกว่าสอนเทรด